เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ที สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เอาละยังไงเจ็บอีกแล้วหรือเนี่ยการท่าเรือแถลงการอาการข้อเท้าของเควิน ดีรมรัมย์แฟนบอลไทยลุ้นหนักเลยนะเมื่องานนี้เควิน ดีรมรัมย์นะครับวิงแบ็กซ้ายที่เพิ่งจะจารึกสถิติอันยอดเยี่ยมขึ้นท็อปอันดับที่หนึ่งแข้งจอมแอสซิสต์ไทยลีกหลังคัมแบ็กกลับมาลงสนามให้กับทางด้านของการท่าเรือ เอฟ ซี และทางด้านของมาสดา เอชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นก็จัดการใส่ชื่อวิงแบ็กซ้าย เทพรายนี้อยู่ในรายชื่อขุนพลทีมชาติไทยชุดล่าแชมป์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้กันแล้วด้วยแต่ทว่าล่าสุดนั้นทำเอาแฟนบอลไทยลุ้นกันหนักเมื่อสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ออกแถลงการเปิดรายชื่อนักเตะภายในทีมที่ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ในเวลานี้ ปรากฏเลยนะว่าเควิน เดรมลัมคือหนึ่งในรายชื่อนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บโดยได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมแต่อย่างไรก็ตามทางต้นสังกัดสโมสรระบุนะว่าต้องรอเช็คสภาพร่างกายกันอีกครั้งซึ่งทำเอาแฟนบอลไทยยังต้องมีลุ้นและก็ยังคงมีโอกาสที่จะได้เห็นเควิน เดรมรัมย์จะได้ลงสนามให้กับทีมชาติไทยลุยศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้หรือไม่เป็นแต่ว่างานนี้ต้องลุ้นกันอีกครั้งนะฮะทีมชาติไทยของเราก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเปิดเงื่อนไขทรูแบงค็อกตัวแทนประเทศไทยทะลุรอบน็อกเอาท์เอเชียโดยครั้งนี้ขออีกแต้มเดียวเท่านั้นเมื่องานนี้แข้งเทพทรูแบงค็อกเพื่อทีมตัวแทนจากประเทศไทยเตรียมที่จะลงสนามแมตช์สำคัญบนเวทีเอเชียในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทู รอบกรุ๊ปนัดที่ ห้า ด้วยการบุกไปเยือนถิ่นแทมเปเนสโรเวอร์ทีมแกร่งจ่าฝูงศึกสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกในปัจจุบันซึ่งงานนี้ณสนามจารันเนซาสเตเดียมวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยสถานการณ์ปัจจุบันทรูแบงค็อกเองนั้นทีมของเราเนี่ยมีทั้งหมดสิบแต้มรั้งอันดับที่หนึ่งของกรุ๊ป G โดยเงื่อนไขในการเข้ารอบต่อไปของทรูแบงค็อกนั้นคือต้องการอีกเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นทรูแบงค็อกจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ครั้งหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ทันทีเลยนะอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมจากทางด้านของสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสามแข้งช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีคว้าแชมป์ลาลิก้ายังทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสี่ ในรุ่น ยู สิบหก ปีเลยนะเมื่องานนี้อัสสัมชัญยูไนเต็ดผงาดคว้าแชมป์ลาลิก้ายังทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสี่ ไทยแลนด์ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี สำหรับรายการนี้มีทีมทั้งจากประเทศไทยและก็ต่างประเทศเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น หกสิบสาม ทีม และก็มีทีมจากต่างประเทศเข้าร่วมชิงชัยมากถึง สิบเอ็ด ประเทศ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย โดยล่าสุดก็มีทางด้านของแข้งช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปี ที่สามารถคว้าแชมป์ได้ โดยมาจากทีมอัสสัมชัญยูไนเต็ดรุ่น ยู สิบหก ปี ได้แก่ดนุพลบุภา สุภวิทย์ผสม และก็ภูรินัทภูลกำลังครับโอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตานะฮะ เด็กๆเหล่านี้จะโตขึ้นมีคุณภาพอย่างแน่นอน ก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆเหล่านี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง สี่ คู่แข่งทีมชาติไทย คอนเฟิร์มรังเหย้าชิงเจ้าอาเซียนนะ โดย สี่ คู่แข่งทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายการ เอ เอฟ เอฟ Championship สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดการการแข่งขันระหว่างวันที่ แปด ธันวาคม ถึงวันที่ ห้า มกราคม โดยทีมชาติไทยอยู่ร่วมสายกับทางด้านของฝั่งมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชา และก็ติมอร์เลสเต โดยการนี้ทางด้านของทางล่าสุดทั้ง สี่ ชาติประกาศนะฮะ สนามที่จะใช้ทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมาเลเซียก็จะเป็นบูกิตจาริลนะฮะ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ที่นั่ง สิงคโปร์ก็จะใช้สนาม National Stadium ห้าหมื่นห้าพัน ที่นั่ง กัมพูชาจะใช้สนามโอลิมปิกสเตเดียม ห้าหมื่น ที่นั่ง ติมอร์เลสเตจะใช้สนามฮังเดสเตเดียมจากเวียดนาม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ที่นั่ง และก็สำหรับโปรแกรม เอ เอฟ เอฟ Championship สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกของทีมชาติไทยนั้นประกอบไปด้วย วันที่ แปด ธันวาคมไทยพบกับทางด้านของติมอร์เลสเต สิบเอ็ด ธันวาคมไทยพบกับทางด้านของมาเลเซีย สิบเจ็ด ธันวาคมสิงคโปร์พบกับทางด้านของทีมชาติไทย และก็ ยี่สิบ ธันวาคมไทยพบกับทางด้านของกัมพูชาในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เรียกว่าจัดการลงตัวเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นไทยต้องเตรียมตัวให้ดีนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงบุรีรัมย์ขาดศศลักษณ์บูคาวาซากิฟอนตาเล่ในศึก เอ ซี แอล อิริชนัดที่ห้านะ โดยงานนี้บุรีรัมย์นะผมขาดศศลักษณ์ไหประโคนติดโทษแบนเปิดบ้านรับมือกับด้านของฝั่งคาวาซากิฟอนตาเล่โดยทีมใดได้สามแต้มมีโอกาสได้ไปต่อ รอบ สิบหก ทีมกับ สาม นัดที่เหลือของศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite เกมที่ ห้า ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นะฮะ ทีมอันดับที่ หก ของกรุ๊ปมี เจ็ด แต้มจากการลงสนาม สี่ นัด มีคิวเปิดบุรีรัมย์สเตเดียมรับการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเล่ แชมป์ฟุตบอลถ้วยจักรพรรดิ The Emperor Cup ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ทีมอันดับที่ แปด ของกรุ๊ปนะฮะมี หก แต้มจากการลงสนาม สี่ นัดห่างเท่านั้นโดยจะฟาดแข้งกันในวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube บี จี Sport โดยล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกม โดยที่บุรีรัมย์มีออสมาบรอวิเอราหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมตัวเก่งเข้าร่วมแถลงข่าว โดยทางด้านของออสมาบรอวิเอรานั้นเปิดเผยถึงความพร้อมบอกว่า เกม เอ เอฟ ซี Champions League Elite สอง ที่ผมรู้ดีนะว่ามีคะแนนในเกมนี้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นมันสำคัญกับการเข้ารอบเป็นอย่างมาก หลังจากที่เราทำผลงานนัดล่าสุดไม่ดีในแชมเปี้ยนลีกอีลิสแต่เราเองนั้นกลับมาทำผลงานได้ดี สอง เกมหลังที่ผ่านมาต่อหน้าแฟนบอลเกมพรุ่งนี้จะเป็นเกมสำคัญและก็สนุกเป็นอย่างมากที่เป็นแฟนบอลจะต้องเข้ามาเชียร์พวกเราในสนามนะโดยผู้สื่อข่าวสอบถามถึงการขาดหายไปของศศลักษณ์ไหประโคนที่ถือว่าเป็นอีกอาฟันเฟืองสำคัญของทีมที่จะโดนโทษแบนสองนัดโดยกุนซือใหญ่ชาวบราซิลเปิดเผยบอกว่าก่อนอื่นเลยครับอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องเศร้าอยู่แล้วเราคิดว่าเราน่าจะขาดพีศศลักษณ์ไหประโคนไปเพียงแค่เกมเดียว แต่ผมเองนั้นก็ไม่รู้ว่ามีการวิเคราะห์อย่างไรถึงตัดสินใจต้องโดนโทษแบนสองเกมซึ่งงานนี้แน่นอนว่าเราก็คิดถึงพีอย่างแน่นอนเพราะเขาเป็นนักเตะคนสำคัญทางฝั่งซ้ายของเราแต่เราเองนั้นยังมีนักเตะอย่างเจฟเฟอร์สันทาบินัสที่ทำผลดีได้อย่างมากๆเลยนะฮะในฤดูกาลนี้แน่นอนว่าการคาดอะไรว่าการขาดหายไปของนักเตะของเราเราจะคิดถึงทุกคนเพราะทุกคนนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากส่วนธีราทรบุญมาทันนั้นเปิดเผยถึงความคาดหวังกับเกมนี้ต่อมาว่าความคาดหวังส่วนตัวของผมผมอยากจะพาทีมคว้าชัยชนะในครั้งนี้ในเกมนี้ให้จงได้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะยากเกมหนึ่งเพราะว่าฟอนตาเล่ถือว่าเป็นทีมที่ดีของญี่ปุ่นเป็นทีมที่ครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นเกมนี้มีความสำคัญหากว่าเรานั้นสามารถเก็บสามแต้มหรือมีแต้มมันอาจจะส่งผลให้ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยฝั่งบุรีรัมย์เองก่อนเกมนัดที่ห้านะฮะที่อยู่อันดับที่หกนั้นมีเจ็ดแต้มจากทั้งหมดสี่นัดยังคงอยู่ในกรุ๊ปเข้ารอบต่อไปที่จะคัดเอา หนึ่งถึงแปด เข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมนี้แม้จะไม่มีศศลักษณ์ไหประโคนแต่จะได้เคอร์ติสกูดนักรับทีมชาติออสเตรเลียรวมไปถึงโกรันคาซิสกองกลางเซอร์เบียที่ใส่ชื่อเล่นเฉพาะ เอ ซี แอล Elite ที่จะได้ลงช่วยเกมในทีมทีมนี้ขณะที่กลุ่มแนวรุกมีทั้งบรูคัสคริมปิมคาริเยเม่บิโซรีสุภชัยใจเด็ดนำทัพส่วนด้านคาวาซากิฟอนตาเล่เองอันดับแปดของกรุ๊ปนะฮะภายใต้การทัพอาคุมทัพของโทรุโอนิกิกุนซือใหญ่จะหมดสิทธิ์ใช้งานอากิฮิโร่อิเอนากะปีกซ้ายที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงไล่ออกไป ส่วนตัวหลักอย่างจุงซองระยองนะฮะในด่านดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้โชตะมิอุระแบ็กซ้ายทีมชาติญี่ปุ่นเคนโตทาจิบานะรวมไปถึงหน้าเป้าอย่างเอริสันยังคงพร้อมลงสนามเกมนี้หากทีมได้สามแต้มโอกาสจะเกาะกลุ่มจบด้วยเป็นหนึ่งในแปดของทีมถือว่าเป็นความเป็นความเป็นได้สูงนะฮะเลยทีเดียวก็ว่าได้กับเกมที่เหลืออีกเพียงแค่สามนัดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ